สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดูโอนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับผม ขาย เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับ <coughs> หน้าเดิมหลังเดิมนะครับคันนี้นะฮะ พี่น้องมองหารถใช้นะครับ ราคาไม่แรง ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ สีสันพอได้นะครับผมฮะ สีสันพอได้นะครับ วันนี้ขายแค่ เก้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับผม เกียร์ออโต้นะฮะ เบาะไม่ขาดนะครับ กระจกหน้ากระจกหลังเดิมนะครับผม เดิมเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับ เคยติดแก๊สนะฮะ ถอดแล้วนะครับคันนี้ครับ อ่า พี่น้องมองหารถใช้ก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับผม มีลมลมพายุฝนกำลังจะมานะครับผม ยังไม่ได้ล้างนะครับผมเพิ่งถึงบ้านเมื่อกี้นะฮะ ลงให้พี่น้องชมเลย ใจร้อนครับพ่อค้าครับ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับพี่น้องครับ เครื่องยนต์ดูโอนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาล้างลงใหม่นะฮะ วันนี้ลง อ่าให้พี่น้องชมก่อน เพราะว่ากำลังมาถึงบ้านนะครับ บรรยากาศนะครับฝนกำลังจะมานะฮะ เดี๋ยวล้างจอดล้างฝนก่อนนะฮะ นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน เกียร์ออโต้ ใช้น้ำมันอย่างเดียวประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่มาก่อน ขายตามสภาพ รถขับทางไกลได้ปกติ แอร์เย็นนะครับ ฟิล์มติดเรียบร้อยนะครับ เครื่องดูโอนะฮะ คันนี้เครื่องดูโอ เป็นแท็กซี่มาก่อน สีตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพ นะ รถขับทางไกลได้เลยนะครับผม <coughs> ขายแค่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ รถขับมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับ ดูคลิปจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม นะฮะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หก ดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับผม เป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ย้ำนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาติดตามนะครับทางเพจ อ่า โน่นนะฮะฝนกำลังจะมานะครับผม <coughs> คันนี้ เก้าหมื่นห้าพัน วีออส แปดหมื่นเก้าพัน นะฮะ ฟอนเทียยังไม่แจ้งราคานะครับ ว่าเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวรอชมก่อน อ่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศครับ จากใจครับผม
ตกอยู่อ่ะ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ครับ ประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับ เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้ถอดแล้วนะฮะ ใช้น้ำมันระบบระบบเดียวนะฮะ อ่า มาดูรถนะครับ ได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ คานหน้าเดิม คันนี้กระจกหน้าก็เดิมนะครับ นะ เก้าหมื่นห้าพันเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ อย่าลังเลนะครับพี่น้องครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ดู นะขอบคุณพี่น้องอย่างยิ่งเลยคำพูดคำจาไม่สุภาพกราบขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยครับผม ขอบคุณครับ